ผมเลย สาบานกับตัวเองตั้งแต่ผมมาทำไอลัคกี้แคทณวันนี้ณตรงนี้ ปัตตภีเป็นพยานสาบานว่าความยากจนข้นแค้นที่ผ่านมาขอขาดลาจากกันนิรันดร ครับเวลามีน้อยครับขอส่งไมค์ให้กับ แฟน
สวัสดีค่ะ ใครที่รู้จักโค้ชแนนพันล้านบ้างคะขอหัวใจรัวๆขอ <laughs> ตบมือให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะวันนี้นะคะ ขอขอบคุณไอลัคกี้แคทนะคะ อดีตเป็นช่างเสริมสวยนะคะ ก็ขอขอบคุณผู้ที่ส่งสิ่งดีๆให้ก็คือขอบคุณคุณสามีนะคะ ที่นำไอลัคกี้แคทมาให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์ตะวันพันล้าน แล้วก็คุณพี่น้อยประภารัตน์พันล้าน แล้วก็คุณ อาจารย์ลุงฤทธิ์พันล้านนะคะ ถ้าไม่มีสีท่านก็ไม่มีโค้ชแนนในวันนี้นะคะ อดีตเป็นช่างเสริมสวยนะคะ เราใจดีเสริมสวยกู้ได้หมดเลย กู้หมดเลยนะคะ เพราะเราเครดิตดีไม่ว่าจะเป็นรายวันหรืออะไรนะคะ แต่เรากู้ให้คนอื่นนะคะ ความเห็นใจของเราเรากู้ให้คนอื่น แล้วเราก็มาใช้ใช้ไม่พอกู้เจ้านี้มาทับเจ้านี้ใช่ไหมคะหนีสิคะไปอิตาลีเนาะอยู่นครปฐมก็ให้สามีทำนะคะ ท่านอาจารย์ตะวันก็ส่งสิ่งดีๆมาให้ก็ขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่มีท่านไม่มีแพลตฟอร์มดีๆ ก็ไม่มีเราในวันนี้นะคะก็แนก็ ติดลบนะคะ ชีวิตเราติดลบไม่มีแม้แต่ข้าวจะกินนะคะ มีไข่ลูกเดียวนะคะ ไข่ลูกเดียวต้มใส่ข้าวนะคะ แบ่งกันกินกับสามี เนาะไม่ต้องซื้อกับโค้ชแนนนะคะ เพราะว่า เราผ่านจุดนั้นมาแล้ว ไม่บางคนอาจจะไม่เห็นในตอนที่เราลำบากใช่ไหมคะ แต่บางคนเห็นที่เราอยู่จุดนี้ว่าโค้ชแนนทำไมได้เยอะ โค้ชแนนเก่งจังเลยนะคะ เราผ่านอุปสรรคหลายๆอย่างมา ความลำบากที่เราผ่านมา เรากอดคอกัน เดินไปด้วยกัน เราไม่ทิ้งกัน สามีภรรยา เคยไหมคะ กอดคอกันกินข้าวต้ม กับเกลือเคยไหม ทุกๆคนเคยได้ยินนะคะก็แนนก็ขอขอบคุณนะคะวันนี้เราปลดหนี้ปลดสินทุกอย่างเงินที่เข้ามาในครอบครัวของเราอยู่นะคะยังเหลือทุกบาททุกสตางค์เพราะอะไรคะเพราะเราใช้หนี้หมดแล้วเราไม่มีหนี้เข้ามาเท่าไหร่เหลือหมดเงินเก่าใช้ไม่หมดเงินใหม่เข้ามาอีกแล้วดีไหมคะถ้าดีตบมือรัวๆได้นะคะเราจะพากันไปสู่ i9 i9 ด้วยกันนะคะใครที่จะเป็น i9 บ้างคะยกมือขึ้นในวันนี้นะคะใครอยากสำเร็จนะคะแนนขอขอบคุณที่ให้แนนอยู่ทุกวันนี้นะคะครอบครัวของเราอยู่เลขที่8หลักแล้วนะคะรับจากไอลัคกี้แคทขอบคุณนะคะวันนี้ขอแรงขอขอบคุณไอลัคกี้แคทนะคะขอบคุณคุณสามีและขอบคุณวิทยากรนะคะคือคุณป้าจ๋านะคะขอคืนไมค์ให้กับคุณป้าจ๋าค่ะขอให้ทุกคนไปสู่ i9 i9 นะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ย ได้ฟังตำนานไข่ต้มครั้งแรกในชีวิตนะคะ ลึกมากๆเลย ไม่น่าเชื่อนะคะ เรื่องจริงนะคะ เรื่องจริงที่ท่านมาเล่าให้พวกเราฟังนั้นคือเรื่องจริง ไข่ต้มฟองเดียว สองสามีภรรยา ต้มแล้วก็แบ่งกันกิน ต้ม ในหม้อข้าวด้วยนะคะ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น คือฟังครั้งไรก็ ท่านถึงจุดจุดนั้น แต่ท่านมาถึงจุดจุดนี้ เพราะอะไรคะ เพราะความมุ่งมั่นตั้งใจ และก็ลงมือทำในไอลัคกี้แคทของเราค่ะ เช่นเดียวกับ